ดีครับ สวัสดีครับ อ้าว ไม่มีใครดู เดี๋ยวรับคำชวนไปก่อน โปรไฟล์ เอ้า เน็ตไม่เสถียรนะ แบทแมนด้วยแฮะ ไม่เอา เอานาคอสแทนเว้ย กูต้องเล่นแทงอีกแล้วใช่ไหม มีหน้า ทีมต้องการเมจ ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นไม่มีแท้งเนี่ย กดเลย ช่างแม่งเถอะ เทนสับ ลืมกดสกรีน โอเค เทนสำหรับผมเล่นเป็น damage ล้วนๆ ลูกทีมผมว่ากำลังจะซื้อ เอ้ย กำลังจะเล่นลง rank แล้วเนี่ย แต่ก็เล่นไป จะได้เอามาลง rank ด้วยกันนะครับ อ๋อ เน็ตกลับมาแล้ว ไหนดูสิ อ๋อ มีนาก็เทพอยู่นะ แต่ว่าตัวมันบางอะ โอเคครับ หวังว่าแบทแมนคงจะไม่แย่งนะ เริ่มมาก็อัพท่านี้เลย กูอัด กูอัด โอ้โห แบทแมนตีแรงมากครับ ต้นเกมน่ะ ต้นเกมพี่แบทตีแรงมาก หวัดดีเติ้ล หวัดดีซัน อ๋อ ที่กูแชร์น่ะ แชร์คลิป เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ หาย เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยว โดนสตันชิบหาย กลับ กลับก่อน กลับก่อน โอเค เวล 2 ละ โอ้โหคนที่ควรพูดนี่เป็นกูมากกว่าไหมสัตว์ แล้วมึงก็ตอบรับคำตอบสนองของมันเนาะชิบหาย กูตายแล้ว เรา attack นะช่วงแรก แล้วมันก็พามันไปได้ first blood อีก โอ้ยโอ้ย งั้นจะเอา อุ้ยไม่โดนชิบหาย เสียงแตกนมแล้วเหรอโอ้แตกนานแล้ว โอ้ยขอกำลังสนับสนุน ดูเลือดกูก่อนเอ้า มึงยังจะเอากูอีก ไม่มีมานาแล้วเหรอ ชอบคุณ สับตูดมัน เพิ่งรู้อ๋อ ไม่เป็นไร โอ้ยมีคนดู3คนด้วย เล่นไม่รอเลยเติ้ลอ๋อขอโทษครับ เดี๋ยวรวมกลาง ช่วงแรกแล้วก็พอวิ่งเร็วอยู่นะ ถอยถอยถอยจีน่าจีน่า ธรรมชโยใจเย็น กูต้องได้คิว แล้วโดนฐานเล็งมันไม่ดีอะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปเก็บเวลก่อนไม่ต้องละ รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม บัตเตอร์ไฟฝั่งนั้นยังไม่เวล4เลยไม่ต้องไปกลัวหรอก หมดนั่นแหละ เดี๋ยวดูก่อนว่านะ ทำ damage นะแล้วก็ support ตัวนั้นน่ะ โอ้ยมึงปล่อยกูแบบนี้เลยเหรอ อุ้ยกูขอ สับ Excalibur ไม่ทัน สับไม่ทันชิบหายเอ้ย คุณภาพวิดีโอแย่นะตอนนี้ เน็ตเป็นไรไม่รู้อะ แต่ว่าตอนเล่นก็ยังดีอยู่นะเนี่ย โอ้ธรรมชโยแล้วโหดมากครับ แต่ตอนนี้ธรรมชโยเราตายแล้ว โจมตีโจมตี จะหนีไปไหนสัตว์กูพร้อมสตัน1วิ วุบว้าโถูยังไม่ตายชิบหายมึงน่าจะตายเนาะ เดี๋ยวแบทแมนมึงใจเย็น กูหนีก่อน อ้าวแล้วกูไม่ได้ assist บัตเตอร์ไฟเจอฮิวหน้าแหกครับ อุ้ยเอ็กคาลิเบอร์ตูมอย่างแรง เอาดาบเอาดูดเลือดมาก่อน กลับบ้านกลับบ้านก่อน ป้าไม่แตกแน่ครับ แบทแมนมาผัดเละผัดกันเฝ้าหน่อย โอเค เกมนี้รู้สึกว่าจะมี team fight บ่อยมากนะ เอาเลยแบทแมนกูเปิดทางให้แล้ว บอส โอ้โหมึงตาย มึงถึงกับตายสัตว์ รอกูเวล12ก่อน เร็วๆมึงก็รีบสับเถอะ เลือดกูไปหมดละ ขอโทษแบทแมน กูเข้าให้แล้ว Ten stop me เฮ้ยเราได้บัฟฟ้าด้วยครับ ช่วยนาคอสเอาบัฟ โอ้โหเอ็กคาลิเบอร์โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโดน stun ถ้าไม่โดน stun เนี่ย มึงเสร็จแล้ว โอ้ยบัตไหลเดี๋ยวบัตไหล โอ้ยเหี้ยแม่งบัต ชิบหายแบทแมนมึงรอดไหมแบทแมนสวัสดสวัสดพระคุมแบทแมนเอา ไปสิโอ้โหแบทแมน ยังไม่รอดเลยเนี่ยแบทแมนมีแบบเนี้ยนะ มันเกรียนมากเลยผมว่าเนี่ยดู มันมาพร้อมกับความเกรียนแล้วก็ความเท่ โอเคทุกทีมแล้วผม ที่ผมมึงพาเพื่อนมาด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ ผมมีกระต่ายแล้ว อ๋อเดี๋ยว เล่นไหมครับกับผม เดี๋ยวเล่นครับเดี๋ยวตอนเย็นๆผมขอเล่นกระต่ายได้ไหมผม คือผมจะซื้อไงกระต่ายอ่ะผมชอบ carry มากเลย บอกตรงนะชอบ carry คือ carry เป็นตัวแรกที่ผมซื้อนะ ก็คือฟินิกอ่ะฟินิกมันโหดมากเลย อ้าวแบทแมนล่องหนครับ แบทแมน ultimate ได้ ตอนนี้ก็ฆ่าได้7คนนะ แล้วก็ตาย3ฆ่า7บัตนี่ถึงกับหนีครับ เอ็กคาลิเบอร์ทีแบบร้องไห้ครับ เราไม่ใช่แท้งเต็มตัวนะ เราก็เลยไม่อึด It's my power refresh เอาเลยธรรมชโย เข้าให้กูสับเอง เอาฐานได้นะ แล้วกันคีปให้ เล่นด้วย เล่นด้วยได้ครับ เล่นได้ตลอด เอา ป้อม เดี๋ยวกูไปเอาป้อมนั้นก่อน เราดูในคอมเอาเอ้ย มันอยู่นี่ว่ะ โอ้ โห แบทแมน เข้าไปโดยไม่รู้ตัว ใจเย็นก็ได้แบทแมน แบทแมนนะ เฮ้ย เหมือนทำไม เราดูใกล้ไกลชิบหาย แต่พอเวลาเล่นใกล้ไกลชิบ คือยังไงเนี่ย ตกลง โอ้แบทแมนโดนสตัน <laughs> ได้วะ แม่งได้ระเบิดด้วยนะ แล้วนะครับ เริ่มซูมเข้ามาใกล้แล้ว เล่นด้วยซันเข้าเกมรอเลย ก็เพื่อน เอาแบทแมนมั่งล่องหนชิบหาย แบทแมนรวมกลุ่ม เราดูในคอมเล่นในมือถือก็ไม่เห็นว่านะ แต่คอมผมดูไม่ได้ กะคอมกะอะไร รู้สึกว่าจีน่าจะหัวร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาล้อมบัตรนะ เอาไงคิซี่ เอาไงคิซี่ โดน ซับ ตูม โห ได้ฟิเลทูแล้วครับ เอาเพื่อนมึงทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอ ตีมแหลกมากครับ ตีมแหลกเนี่ย ดู มันไม่แรงนะ เน็ตบ้านมันเล่นไม่ดีนะ เกมนะ อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่พักไปล่ะ โอ้โห เราน่าจะไปสับฐานมันนะ เดี๋ยว โอ้ ได้ด้วย โอ้โห โอ้ยยังได้แล้วก็ตาย แทนเข้าเกมรอแล้ว รอเลยเกมนี้ยังไม่จบ12 นาทีเองนะ โอเคเน็ตเริ่มมาดีแล้ว ใช่เปล่าเออใช่ เน็ตเริ่มดีแล้ว เพื่อนเราก็ทำงานดีมากจะเว้นนาคอสต้องทำเพื่ออะไรไม่รู้ เออตรงนี้กูขอตรงนี้กูขอ ถ้ากูเกิดนะ I'll go back it defend the high ground มันดมกาวมันก็เลยอันนั้นนะ กูขอนาคอสนาคอส นาคอสกูขอนาคอส stream ยังกูโอ้โหก็ stream นาน ผมชื่อเติ้ลนะ แล้วแต่ เออเริ่มนานแล้ว รอกูก่อนเดี๋ยวเพิ่งเรียกบวกเว้ย อ้าวไม่รอกูมึงก็รอดว่ะ โจมตี แล้วก็เริ่มอึดขึ้นมาทันใด เราฟาดเอ็กคาลิเบอร์ไป โอเคเราชนะแล้วครับ เรามาดูกันใครได้ MVP นะขอว่าแบทแมนน่าจะได้นะ ผู้เล่นฝั่ง คุณค่า ไม่ร้อนครับ ไม่ร้อนฮะ เลย เกมแล้ว รับ damage สูงสุด เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน มีคนส่งตังค์มาไหม เข้าดูใหม่ เชิญมา สวัสดีครับ อ้าว ครบแล้ว เสียใจด้วย อ้าว พี่นาคอสก็มา เห็นแล้ว เห็นแล้ว ลืมแล้วเหรอ ต่ำมากด้วยฮะ แต่มีคนเล่นนาคอสนะครับ เอ้าไอ้ห่า โอ้โหตานี้กูเล่นแท้งรัวๆใช่ไหมเนี่ยชิบหาย เออกูเล่นแท้งก็ได้ ไอ้ห่าเอ้ย หาลาบเย็ดเป็ด แล้วมึงไม่มีใครเอามาไม่มีใครเอาฮิวมาเลยเหรอวะ ซีมไปแล้ว กดเลยนะกูกดเลยอ่ะ ก็แก๊กนี่แหละกูชอบแก๊กมาก แต่ไม่ชอบกัก ไม่เคยกักใครบอกตรง เออฝั่งนั้นไม่มีนะฝั่งนั้น มีแต่คู่ปรับกันระหว่าง โอ้โหฝั่งนั้นเอาฮิวมาหมดเลย นี่ครับลูกพี่
ได้ยินที่ป้าพูดไหมลูก
ได้ยินครับ
ไปทำ
สตรีมอยู่
ก็คุยก็คุยก็ทำงานได้อะคุยต้องทำได้สิลูก ไม่ใช่คุยแล้วทำอะไรกันไม่ได้เลยไม่ใช่ลูก เพราะฉะนั้นอย่างนั้นก็ไม่ต้องคุย วันๆเราจะเจาะจงคุยกันอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องทำงาน ไปหาแป๊บไม้กวาดมากวาดคุยไปด้วย ทำงานได้ด้วย
มันคืออะไรนะครับไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ เล่น fighter ทั้งทีมได้ไหมไม่รู้สิว่าจะมีคนเล่นไหมนะ แล้วเรามาเล่นกลางทั้งๆที่ไม่มี mage ตัวนะ อยู่ในป้อมนะมาแล้วก็ปุบตุบ อุ้ยเฉียว ความกว้างมันแคบมากนะครับ แต่ต้องห้ามเพื่อนเราให้อยู่ ติดร้อนติดร้อน ถอยออกมาก่อน ล่างล่างล่าง ตอนนี้เราต้องเอา อันนี้ไอ้นี้ให้ได้ก่อนใช่ไหมเนี่ย ได้ first blood ครับหิวให้เพื่อน ชิบหายป้อมแตกว่ะ อ้าวไม่โดน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเราแป๊บกำลังไปช่วย อ้าว เฮ้ยใจเย็นถอย เขาเล่นจะเอาไอ้กระโหลกอย่างเดียวเลย เดี๋ยว skill นำนะครับ แต่ขอเล่นไม่เป็น เอามันโดนกูไหมเดี๋ยวกูบังให้เพื่อน เพื่อนเราไปตายแทนเรานะ ไม่โดน กลับปั๊มก่อน โอเคเราได้ครับ ทีมมันได้ไม่ใช่ผมได้ แป๊บ เดี๋ยวรอ รอก่อนรอฉันก่อน เดี๋ยวไปกันให้นาคอสก่อน เฮ้ยบังให้กูบังให้ รู้สึกว่านาคอสจะทิกเดียวกันนะ เฮ้ยบัตเตอร์ไฟอย่าฉลาดบัต เพื่อนมึงช่วยกูหน่อย โอเคเพื่อนเก่งจัง ออกอันนี้2อันเลยนะ ถ้าฝั่งนั้นไม่เล่นเจาะเกาะแล้วก็สบายไป โจมตีนาคอสฟาร์ม ก็ฟาร์มก็ไม่ว่านะ ฟาร์มไปก็เอาให้จัง เว้ย อย่าแย่งบัฟนาคอส รู้สึกว่าพี่คนนี้อาจจะหัวร้อนนะ โอ้โหผมก็หัวร้อนไม่แพ้กัน มันแหลกจริงแต่ว่าตัวเดี๋ยว เราฮุบว่าวอีกแล้ว นาคอช่วยหน่อย
พี่เติ้ลได้ยินที่ป้าเป็ดบอกไหมอะ
ยิงครับ
แล้วทำอะไรอยู่อะ
ทีม
มันละไม่ได้เลยเหรอลูก
โจมตีโจมตีเพื่อน โอ้โห ตายตาย ถอยถอยฝั่งนั้นมีบัตเตอร์ไฟ โอเคอันนี้เราขึ้นแค่6นะเราไม่เคยคิวเลยเนี่ย กับคนล่างนาคอสเซฟมาก โอเคนาคอสเก็บศพไป1ศพ ทีมแรกพี่เต้น เอาเลยนาคอสเดี๋ยวกูช่วย นาคอสเก็บไปหลายศพเลย โจมตี กูดูดกูดูดกูดูด ไปไหนมึงไปไหน ไปไหน ไม่ไหวไม่ไหว เก็บไว้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย สัตว์ เขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ มาอีกแก มาอีกแล้ว มึงจะเข้าไปทำไมไอ้ซัน เดี๋ยวกูหิวเดี๋ยวกูหิว ไอ้ห่ากู ใจเย็นไม่ต้องตาม นาคอสนาคอส กูไล่ไอ้สัตว์ เฮลเบคอน ไม่รู้ครับ แต่ก็คงจะรอนานนะ แต่ตอนนี้ก็คงหน่อยนะ เรารับ damage ให้เพื่อน เดี๋ยวเรายังไม่ดูดนะเอ้ย มึงมาช่วยกูเลย มึงก็รู้ว่ามันก็รู้ว่ากูแหละ โอ้โห ก็เล่นตาเนี่ยกูไม่ตีแม่งและชิบหาย ใจไม่แท้งเลย เก็บได้แล้วนะคอละโหดนะ โหยโหยโอ้โห เพื่อนกูเล่นเป็นไหม อย่าเร็วๆถอยก่อนรวมกลุ่ม เดี๋ยว ของ กูมาลาดของ ลาดนี่ไม่ใช่อะไรมันได้ทุกคนเว้ยรวมกลุ่ม ถอยถอยวัดมันไหล ไอชุดเกาะอันนี้ด้วยนะจะ ทุบไม่โดนเลยอะกูว่าวอะ